สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนพรัตน์ศรีมณีรัตน์นะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สี่ ตำบลดอนนางหงส์นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำ และเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งเราได้ผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ที่ทำให้เรา ได้รับผักที่มีประโยชน์แล้วโดยไม่ต้องไปซื้อผักที่ เขาใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ อันนี้คือเราสามารถปลูกกินเองได้นะคะ ซึ่ง ดิฉันก็เชิญชวนให้ ลูกบ้านนะคะของหมู่ที่สี่นะคะ ปลูกผักกินเองนะคะ ซึ่งก็ในเร็วนี้จะมีโครงการนะคะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ซึ่งหมู่ที่สี่ของเราก็นำร่องโดย เรา ร่วมมือร่วมใจกันจากการ รวมพลังนะคะ รับบริจาค ยางรถยนต์นะคะ เพื่อที่จะตัดเป็น กระถางเพื่อจะปลูกต้นผัก ผลไม้ที่จะรอบๆบริเวณหมู่บ้านของเราเพื่อที่จะแบ่งปัน ภายในหมู่บ้านนะคะ